อภิธรรม เป็นธรรมใหญ่ๆธรรมหลักๆมีสามธรรม หนึ่ง ธรรมกุศลธรรมา หมายถึงธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร 2 ธรรมอกุศลธรรมา หมายถึงธรรมบาป ธรรมอกุศล ธรรม ที่เป็นความไม่ดี ธรรมชั่ว 3 ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรม อกุศลธรรมา และธรรมอัพยากตาธรรมา รวมเป็นธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธ หลง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นธรรมที่เป็นความรัก เพื่อรวบรวมกิเลสโลภโกรธหลง ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียดธรรมทุกธรรม ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้เกิดเป็นนิพพาน ของธรรมแต่ละธรรม ธรรม กุศลธรรมา เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมอกุศลธรรมา เป็นธรรม ไม่ดี เป็นธรรมชั่ว เป็นธรรม อกุศล สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมกิเลสเป็นนิพพาน ธรรม อกุศลธรรมา ธรรมอัพยากตาธรรมา สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้เกิดเป็น นิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา อภิธรรม เป็นธรรมใหญ่ๆ ธรรมหลักๆ สามธรรม สร้างเลี้ยงรักษา นิพพาน หลักๆใหญ่ๆสามนิพพาน หนึ่ง นิพพานกุศลธรรมา หมายถึงนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สอง ธรรม อกุศลธรรมา สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นนิพพานธรรม อกุศลธรรมา เป็นนิพพานธรรม กิเลส นิพพาน ธรรม อกุศล เป็นนิพพานธรรมที่ไม่ดี เป็นนิพพานธรรมชั่ว สาม ธรรมอัพยากตาธรรมาสร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมหลักๆใหญ่ๆสามนิพพาน ที่เกิดจาก อภิธรรม ธรรมที่ใหญ่ๆหลักๆสาม ธรรม นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกนิพพานธรรม อกุศลธรรมา นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ลุกพื้นที่ เพื่อให้เป็นพื้นที่ของนิพพานธรรม อกุศลธรรมา นิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา นิพพานธรรม ทั้งหมด ที่อภิธรรม ซึ่งเป็นธรรม หลักๆธรรมใหญ่ๆสามธรรม มีองค์ประกอบ ที่เป็นธรรม และธาตุ ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธรรมแต่ละธรรมดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมแต่ละธรรม ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทำให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ เป็นไปตามธรรม ที่กำกับบังคับควบคุม ธรรมแต่ละธรรม ทำให้เกิดเป็น นิพพานของธรรมแต่ละธรรม ที่มีองค์ประกอบ ที่เป็นส่วนของธรรม ส่วนของธาตุ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแลนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทำให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงาน หยาบ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ ธาตุ ประกอบรวมขึ้นเป็นร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษเป็นแผ่นฌานเป็นดวงธรรม เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ ลักษณะมหาบุรุษเป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ถูก สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ประจำพื้นที่ ในทุกจักรวาล ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีจักรวาลหลัก ที่เป็น จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือเป็นจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาล อรูปพรหมจักรวาล รูปพรหมจักรวาลเทวดา จักรวาลมนุษย์ ทุกจักรวาล ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ประจำพื้นที่ ทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของ ธาตุทุกธาตุดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็น ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ธรรมทั้งหมดธาตุทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรม อกุศลธรรมา และธรรมอัพยากตาธรรมา ที่รวมเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นความหมายของธรรมกิเลส เป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเดินทางมาตามส่วนต่างๆของธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุทั้งหมด ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด เพื่อเป็นเส้นทางให้กับธรรม เดินทางไหลเวียนไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ธรรมกิเลส ที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นตัวตนหลากหลายแตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน เป็นไปตามกำลังอำนาจของธรรมกิเลส ทำให้ลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ เป็นมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ที่หลากหลาย ตัวตน ที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส มีกิเลสอยู่ในร่างกาย ของมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ ภูมิ ซึ่งแปลว่า พื้นที่สถานที่ ทำกิเลส ที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นความหมายของการ เกิดขึ้นของอบายภูมิ อบาย หมายถึงทำกิเลส ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ทุกข์ระทมสมสาร ไม่สุขไม่สงบไม่ร่มเย็น เป็นความหมายของอบาย พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของกิเลส เป็นความหมายของ อบายภูมิ ทำกิเลสทำให้เกิด เป็นมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ที่ปรากฏในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์หมายถึงโลกมนุษย์รวมถึงนรก รวมถึงโลกัน จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่า จักรวาลเทวดา จักรวาลเทวดา มีกิเลส อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร น้อยกว่าร่างกาย ของ มนุษย์สัตว์สิ่งของที่อยู่ในจักรวาล มนุษย์ จักรวาลมนุษย์ เป็นพื้นที่ ที่เป็นโอกาสให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ทำกิเลส รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมดธาตุทั้งหมดจากทุกนิพพาน ให้ธรรมเกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุเกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรม กิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของทำแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เสื่อมสลาย มีความรัก ของธรรมกิเลส รักเพื่อรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ โครงสร้างกทมขอ ที่กิเลสทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ขาดแคลนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า อาหารเป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่มีมิจฉาอาชีพ5ลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา